ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะฮะต้องขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจและรวมถึงเพื่อนๆของน้องด้วยนะครับที่ คิดไวทำไวในการแจ้งเหตุนะฮะและตำรวจก็ทำงานไว นะมันมีชายคนหนึ่งครับไปฉุดเอาเด็กม สี่ ขึ้นรถ ฉุดไปเลยนะฮะ
อืม
ตกใจอะไรเนี่ยคุณผู้ชม เอาละมาไล่เรียงเรื่องราวกันนะครับตำรวจสืบสวนสภ.เมืองชุมพรฮะต้องชื่นชมนะฮะไปคุมตัวนายประสิทธิ์คนนี้อายุสามสิบสี่ปี เขาก่อเหตุฉุดเด็กนักเรียนหญิงชั้นม สี่ ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองชุมพรขึ้นรถไป เพื่อนๆกลัวจะเกิดเหตุร้ายรีบแจ้งตำรวจให้ช่วยตามล่าก่อนจะจับกุมตัวไว้ได้ คราวนี้ย้อนที่มาที่ไปครับว่ามันจับได้ยังไง พนักงานสอบสวนสภ.เมืองชุมพรรับแจ้งจากเพื่อนของเด็กหญิงอายุสิบหกปีบอกว่าเพื่อนเนี่ยถูกชายไม่ทราบชื่อฉุดกระชากขึ้นรถเก๋งโตโยต้าสีขาวไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนที่บริเวณห้างโอเชียนช้อปปิ้งมอลล์ในเมืองชุมพร ระหว่างนั้นเพื่อนที่ถูกฉุดนี่นะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
กดส่ง จี พี เอส มาฮะ
โอ้
ส่งตำแหน่งมาเพื่อให้ติดตามและพบสัญญาณเคลื่อนตัวไปทางชายทะเลพนังตัก
ค่ะ
อยู่ที่ตำบลนาชะอัง
ค่ะ
ชุดสืบสวนก็เลยออกติดตามทันทีไปถึงบริเวณสามแยกไฟแดงศูนย์ราชการจังหวัดชุมพร เห็นรถเก๋งต้องสงสัยคล้ายกับรถที่ถูกแจ้งเอาไว้จอดติดไฟแดงอยู่ตำรวจขับรถประกบ พบคนขับเป็นผู้ชายที่เบาะนั่งด้านหน้าซ้ายพบนักเรียนหญิงสวมชุดกีฬาอยู่ในอาการตกใจตัวสั่น
ค่ะ
แล้วเปิดประตูหนีให้ตำรวจช่วยก่อนที่จะควบคุมตัวคนขับเอาไว้ได้
อืม
นายประสิทธิ์เขาอ้างว่ายังไง
เขาบอกว่าเห็นเหยื่อตั้งแต่แม่ของเหยื่อเนี่ยนะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งน้องที่หน้าโรงหนังแล้วนะ ก็รอจนกระทั่งแม่ของเหยื่อเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปค่ะ ก็เลยขับรถไปจอดเทียบ ทำทีเอาเอกสารไปให้น้องช่วยอ่านบอกน้องช่วยพี่อ่านหน่อยสิ พี่อ่านไม่ออก แล้วก็อาศัยจังหวะที่น้องเผลอเนี่ยฉุดน้องขึ้นรถไปเลย มุ่งหน้าไปที่ชายทะเลอ่าวพนังตักนะคะ ซึ่งคนก่อเหตุชื่อว่านายประสิทธิ์ค่ะ เขาอ้างบอกว่าที่เขาทำไป เพราะว่าเขาเหงาต้องการความอุ่นใจ ไม่ได้คิดอะไรเลยต้องการพาน้องเนี่ยมานั่งรถเล่นเฉยๆ
โอ้
อยู่บนรถเหรอ
บ้า
ก็ จับตัวน้อง หอมแก้มน้อง ไม่ได้คิดจะข่มขืนหรือลวนลามแต่อย่างใด
โอ้โห
ไอ้สิ่งที่คุณทำนะคะ มันคือลวนลามแล้วค่ะ
โดนฮะ
เออ แต่ว่าน้องขัดขืน เอาใครจะอยู่ล่ะคะแบบนี้ น้องก็ต้องขัดขืน เขาก็เลยอ่ะขับรถพาน้องจะมาส่งที่หอพัก แต่ว่ามาถูกจับซะก่อน ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับด้วยนะคะว่าเสพยาบ้ามา แต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวนะเขาจะขับรถพาน้องไปที่ห้องพักของเขาหรือจะพาไปส่ง
เอาไปที่ส่งที่
เขาพาไปที่ห้องพักเขา
จะพาไปที่ห้องพัก อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกว่าไม่คิดจะข่มขืน ไม่คิดจะลวนลาม ทำไมไม่ไปส่งที่บ้านคะ
อ่ะ
ทำเออ
พอไปบ้านแล้วยังไงไปที่ห้องเขาอ่ะห้องผู้ชายอ่ะ
เมื่อกี้บอกเสพยาบ้าใช่ไหม
อืม
พอไปถึงที่ห้องไปเจอไวอากราค่ะ ถูกกินไปแล้วสองเม็ด ยังเหลืออีกสองเม็ด ไปตรวจฉี่เป็นสีม่วงค่ะ เพราะฉะนั้นก็เจอแจ้งข้อหาไป ทั้งมีสารเสพติดในร่างกาย เสพยาเสพติดขณะขับรถ และแน่นอน พรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปี แต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปีนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ